สบายดี พ่อแม่พี่น้อง สีบัสโคสุโค บุญ จ้ะ สวัสดี
ไป
หน้าขาวจั๊วะเถอะ
ขาวจั่วเลยตอบแรกว่า
เออแม่นมันขังนี่ขาวเลย โอ้คนมาใส่บาตรเนาะ สินสินเพ่งแน่นอน
เอง รับอีกวันนี้ก็
สิ้นเดือนเหรอเดือนเก้าบ่
เดือนเก้ารับเขาเขารับเองก็เดือน
อันนี้เดือนยัง เดือนเก้าบ่หรือเดือนแปด
เก้าได้นี่
เดือนเก้าบ่นี่ บ่
เดือนเก้าแล้วเนาะ
เดือนเก้าเดือน
เดือนเก้าแล้วก็วันนี้เดือนเดือนเก้าเก้ารับ
เดือนแปดวันที่ได้เนาะ เดือนแปดวันที่ โอ้คนหลายๆค่ะ
ลายซ้ำชิ้นก่อนนะ
สินดับเนาะหลายเนาะ
ถึงก็ได้
สินสินดับนี่โคตรเต็มเลยนะอันนี้สินเพลงเนาะ โอ้ น้องประจอยสาวคุ้ม เลย จ้าเอ โอ้ทั้งนี้ก็งามอยู่ได้
งามอยู่คนงาม
เออ เอ๊
หน้าปลุกลอยอยู่
ป้า ป้าตานี่มาถามหาป้าตานี่เด้นี่ป้าตานี่
ถามมาเห็นอยู่ได้ติ
แอน
หายยังเคย
งามอยู่ได้
ขายผ่าเวียงบ่
ขาเบีย
ขายม่งเฮ้ย
ขาเบีย
ม่ง ม่งแล้วก็สิ้นแล้วก็อีหยัง แพ้บ่ กลางบ่เจ้า เนาะนอนในมุ้งยุงไม่กัดติ <laughs> นอนในมุ้งยุงไม่กัด อ่า
เอามาเลยขอความเป็นนักเรียนเด้อ
เอาบ่ได้กลางมุ้งเติงแหละลืมแหละ
อ่าที่เราสอบสอบผู้เนาะ
มากราบแล้ววันนี้เนาะ
อ่ามันผู้ใดผู้ผู้ และมีเพื่อน
อ่า
อ่าก็ไปกิน
เตรียมตัวก่อนเด้อ
อ่าได้กินลงไปเล่าเนาะ
แล้วไผ ไผมีเทียนมีอย่างไรใต้
เออเพราะว่าอาจจะเป็นผู้เป็นเพื่อนว่าจะเป็นหลงวิญญาณ
เนาะ
ผู้จะเป็นพ่อเป็นแม่ผู้ที่ได้เป็นเมีย
ให้ว่าไปเอาเงินไปเอาเงินนะเฮ้ยเงินอยู่ไส
อารมณ์นั้นที่ลงมาใจจาก อาจากกันจากไข่เทียน
โอ้เนาะเฮ้ย
อารมณ์นี้เนาะตัวคุณกินไปในเพราะว่าลูกเข้า
คนหลายหลาย
ก็
ขนาดว่าบ่หลายได้นี่
ในไปถึงมาท่านเป็นก็ได้
สินดับนี่สิหลายกว่านี่เนาะอันนี้สินเพ่งพ่อแม่พี่น้อง
ก็คิดภายในเนาะ อาทางนี้ตา
สินกลางเดือน
กรุณาด้วยกันเลยแต่ตัวตัวเทียนถึงเนาะใครเนาะ
อ่าใต้ธูปใต้เทียนมานี่
เอากราบร่วมมาดู
หากราบก่อนเด้อ <laughs> กราบกราบได้ไหม
เอ็นมาหาหลายเด้อ
<laughs>
เอ็นไหนแทงก้นเราเลยเนาะ
สาธุโสมันโตปันตังภวะโดลาสัมโมเทพดาเจ้าทั้งหลาย
ออกออกมาได้สต็อกมาได้ออกมาได้
อันว่ายังพุทธโนไม่ไทยพระน้องพุทธน้องเทียนทางพุทธนามบวป้าพุทธอรญาใจโก
มีแต่นั่นอย่างเดียว สต็อกมาได้มีแต่เอาออกอย่างเดียว
โต
แวบๆอยู่ที่
เทไปสนในวันพ้นตัวปฏิเทไปหอด ฤาษีทั้งเจ็ดเมืองมีพระใดพระดังทางใจเชื่อยุติยาตั้มไทยตัวนี้แดนแก้วเป็นเขตุกสุดท้องในห้องปาตุธา มีพวกมาเทวดาโลกาเทวดาในโลกาเทวดาอากาศเทวดาเจ้าทั้งหลายเป็นเจ้า กาสังโฆพระเจ้าอันเทารักษาวัดว่าอารามปาทาในเจดีย์ตอนที่มหาโพธิ์เจียวโกดตุลามณีมีเทวดาเจ้าที่เจ้าฐาน
ต้นบ่หลายปานใดเนาะ
เจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายโปรดทราบองค์อาทั้งหลายขอกราบไหว้อาราธนาก่อนเทินมาหักสินพันคำจำนำโมทนาท่านดองผู้ขาทั้งหลายหมดทุกต้นตกลงในกะบัดนี้ก็ข้าเทิน สัพเพกาเมจาโลเกกโลสิกขาลาตาเตกันตาลิเทมาเนตุเตละเท จากาเมจาตลวนาคหาเมเทหาวัตตุมิเทเทภมาจะยันโตเทวาสาล
ใช่นะเราอยู่ไส บ่เราอยู่ไส
ลาวิสมุนาคากันตาปะ
ป้า
กาติกันตาจันติเจยมวัตลวัตนังสาสาวเม โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุสานังเตมุทังยาวานิพานังสารนังคาถา ธัมมังอายุวัตนังเตมุทังยาวานิพานังสารนังคาถา
ตอนนี้ก็เริ่มใส่บาตร
สังฆังอายุวัตนังเตมุทังยาวานิพานังสารนังคาถา ตุติยามปิพุทธังอายุวัตนังเตมุทังยาวานิพานังสารนังคาถา ตุติยามปิธัมมังอายุวัตนังเตมุทังยาวานิพานังสารนังคาถา ตติยามปิพุทธังอายุวัตนังเตมุทังยาวานิพานังสารนังคาถา ตติยามปิสังฆังอายุวัตนังเตมุทังยาวานิพานังสารนังคาถา อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกาวิตุตโมปุริสาธรรมสารติสตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติทิโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปัญญาริโกปาจาตังโหติตาโตวิโย สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปั โยภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสายุคาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยปาติเนโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติภเวสมสามติเวหุสัสสาหุทันตังปาริเมกรังยุติตโตสัสเสนมาราธานาอิธัมมาวิจินาชิตวามุนินโทอันโตสัสสะภวันตุเตชยมังคารานินาราจิเลหามันยุติสาคารติโทรัมปนาภาวะกาลังคารตกายทังทันเทโตวินาชิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังคารานินาราจิลิงอุตวรังมาปุณตะพุตังตาวาสุตตาภาสามุรตุตรุนันตังเว
ยังมามอดว่าเทียนน่ะ
ไปแล้วบัด
ยังมามอดว่าเทียนน่ะวะ มักถั่วเบ่งแทน ว่ามักถั่ว อัน อยู่เฮือนไม่ตู้อะไรเหี่ยวกันจังกิน
ไปฮอดตามรถแซ่บได้นี่นะ
แม่นมันหวาน
กับป้าไปฮอดตามรถใครอยู่ปลาเหี่ยวจะกินบ่แซ่บแล้วบ่เนาะ
เหี่ยวจังกิน
ไปไปก็ได้
เข้าแล้วบ่นะ
เออ
เข้าแล้ว เพิ่นใส่เบิดก่อนจังสิเข้า เนาะ ฮะ
ไปก่อนเด้อ
ไปแล้ว เอาใช่มาจองที่ไว้ถ่า จกใช่แล้วบ่เขา มาเข้าจกใช่แล้วบ่
ยากเนาะเพื่อนเนาะ
<laughs>
ใส่บาตรยังบ่แล้วฝนตกแหละ เออ ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกสิไปใส่กับเพื่อนแน่เนาะ ฮะ
แห้งอะไรที่ดินเป็นมือจ้ะ
มันบ่มันมืดมันบ่ได้มืดแบบนั้นมันมืดมันมืดบ่ ฝนตกแจ้งยังยังแห้ง อ่านต้นแล้วได้ โอ้ มันทางกลางบ่มีบัดนี้มีแต่ทางขอบบัด เออฝนก็ตกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ผ่านนี้เขาในว่าผ่าน
ฮะ ฝนตกเลย ถ้าฝนผ้าแล่นเขากลางว่าได้ ตอนนี้เพิ่นยังอ่านต้นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวขัน นางคำนางคำแพง ได้เฮ็ดต้น กระเพ
มันสิแซดไปแซดมาได้มันสิบ่แห้งหรอก แบบแซดพอดีอัน ซ้ำเทวดาเพิ่นพุยน้ำหั้นนะ
นี่กันเราอยากตกไปภาคเนี่ย
เพื่อนแทบทางเขาเพื่อนกันยังแต่
เอานั่นแห่ที่นั่นเราเอาต้นหอมมันผักบัวมาให้ โอ้ยไม่ได้ข่าวไล่ถ้วยแล้วออกมาแล้ว
เขาหาเดือน เขาหาเดือน
เจ้าเหรอ
เขาไปหาเดือนพุ่นแล้ว ฝนก็แซดไปแซดมาอยู่ ฝนตกสิไปใส่กันยาก
นางคำแพง ข้าวขัน ได้เริ่มต้นอุทิศส่วนดวงวิญญาณให้แก่
เออ ที่เช้านะมันคือแห้งกว่าเก่า นะ
ใช่เราใช่ปะ
เพราะว่าผ้าแบบนี้น่ะบ่เช้า ตกแห้งกว่าเก่านี่นะ ให้นั่งอยู่หัวแจกกันแล้วมื้อนี้ โอ้ยังแห้งเจ้า สัตว์ตาดลงมา เม็ดใหญ่เจ้า ให้แข่งผล ปลอบใจเจ้าของนะว่าผลบ่ต้องแห้งกัน
ยอดขึ้นไปเลย ทางง่ายเนาะ
อืม เปิดเมินฮะ
ถอดเกิบขับรถไปแล้ว
เมินนะเมินนะ อายุอันล่มก็ล่มขาเมื่อ
ฮะ
ล่มขาเมื่อ
โอ้โหล่มขายังก็บ่บ่ใครเลย
บอกนะติ
บ่เลย
ขาเมื่อเมื่อเมื่อล่างเมื่อล่างโตล่างตน ล่างตนล่างตัวได้บ่ พอดีเป็นวัดได้งั้น พอดีเป็นวัด ฝนตกนะ เอ้ยฟ้ายังมาแห้งไปดิ
ใ
ใส่บาตรแล้วเราฝนตกพอดี ไปไป ไปนั่งอยู่นี่ก่อน ไป ไปแน่ ไปแน่ไปแน่
บางคนก็คือโมโหเนาะ แต่ว่าจะไม่อาจจะโมโหก็ไม่
ประสาท
บางคน
อ่า ใส่บาตรแล้วฝนก็ตกวันนี้เนาะ
บางคนแต่เราเอาตัวข้าว เทวดาที่เราข้าบันโตของเราเข้าอีกคนนึง เอออันนี้เรา
ใส่บาตรแล้วเราฝนตกเลย เอารถไม่เคยอ้าไว้นะ
บาทแล้ว
เอารถคันนั้นเองแม่
อ่าผมก็ดูแต่พระผู้มีการเข้าไปเลยเนาะ เออบริษัทที่เราถึงหนึ่งสองสามสอง
ง่ายเลย
เออแต่พอแล้วไปเชื้อพักกันไปกันต้นกันไทยไม่แล้วเราที่เรามาแล้วครับ เออเพราะว่าทำให้จงเมื่อน
ฝนตกแห้งก็ดี
บันจากโคโฮมขึ้นโฮมขึ้นมาสั่นนอกมาในที่ข่าวเศร้าแล้ว เออจะไปว่าเป็นคนชาติน้ำเล่าด้วย เออคือเราเนื่องเนาะเนื่องจันทร์ตลอดในนั่งหน้า
พากันนั่งชะลูชะเลมอยู่บัด
เป็นตลอด
ใส่ใส่บาตรแล้วพากันนั่งชะลูชะเลมอยู่บัด เมื่อบ่ได้วะ ฝนตกแล้วเมื่อ ฝนตกเมื่อบ่ได้
เราลงมากินหน่อยดิ
คนตายก็เพราะคนตายดิ เนาะ เอ้ย
เอาเอาหน่อยว่า
ผู้ตายก็ตายผู้ยั่งก็ยั่ง เออบ่มีหม่องอยู่เลยละ ญาติพวกกระตูบอยู่กะแบบบ่มีหม่องอยู่อยู่ ห้วยแบบซี่มันกะย่างอยู่เด้ อ๋อ อ๋อ ไปซะโอเคพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็สิจบคลิปไปก่อนเนาะบัดนี้พุ่นแหละรอฝนเซาแล้วเฮาจัง สิออกเมื่อบัดนี้
ถ้าเราคนเจ็ดไปนี่
ไปแล้วคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเด้อเนาะ
ตายมูเรา
ไปแล้วสบายดีบัดทุกคนทุกคน